بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون وقال تعالى أيضا ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมาทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ มาเข้าใจอิสลามกันเถิด ฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เรื่องที่จะเข้าใจเป็นเรื่องแรก และถ้าเข้าใจในเรื่องนี้ มันจะให้การดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้อยู่อย่างมีความสุข คือเข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์ ซึ่งเป็นข้อผูกพันระหว่างเรากับอัลลอฮ์ เข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์ซึ่งอะกีดะห์แปลว่าข้อผูกพันระหว่างเรากับอัลลอฮ์สตังมาแก้ก็ไม่หลุด ภรรยามาแก้ก็ไม่หลุด ลูกมาแก้ก็ไม่หลุด เกียรติยศชื่อเสียงในดุนยามาแก้ก็ไม่หลุดสตรีมาแก้ก็ไม่หลุด นะครับ คือไม่ยอมขายศาสนาเพื่อสิ่งต่างๆนอกจากอัลลอฮ์ นั่นคือคำว่าอะกีดะห์ พี่น้องครับ คนเราเนี่ย มันง่ายนะ การดำเนินชีวิตอยู่บนผู้ศรัทธาของคนที่เข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์เนี่ย เวลาทดสอบแล้วเนี่ย เราก็ ชั่งตัวเราเอง ชั่งตัวเราเอง ว่าเราจะถูกทดสอบ ที่อัลลอฮ์กำลังสอบเราเนี่ยเราผ่านไหม อดทนหนักแน่นและรู้ที่มาที่ไป ที่มามาจากอัลลอฮ์ที่ไปอ่ะก็อัลลอฮ์ เข้าใจไหมเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาเราโดนบาลา พี่น้องต้องคิดว่าอ๋อไอ้ที่ฉันโดนเนี่ยอัลลอฮ์เขากำหนดมาตั้งแต่ก่อนฉันเกิด ถ้าคนเข้าใจตรงนี้พี่น้องครับมันจะมีความสุขเลย พี่น้องอยากจะฟังสักหน่อยไหมล่ะ มินอาลามาติสซาอาดะห์วัลฟาลา จากอาลามะห์ต่างๆเครื่องหมายต่างๆของความผาสุกและการที่จะได้รับชัยชนะในดุนยาฟังสักนิดหนึ่ง เพื่อจะเป็นประโยชน์กับเราในขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ อุลามะเขาบอกอย่างนี้ อันนัลอับดะ กุลลามาซีดะฟีอิลมิฮิซีดะฟีตะวาดุอิฮิวะเราะห์มะติฮิ เขาบอกว่า บ่าวของอัลลอฮ์เนี่ย ทุกครั้งที่ถูกเพิ่ม ในความรู้ของเขา ยิ่งอ่านยิ่งเข้าใจยิ่งอ่านยิ่งเข้าใจเนี่ย เขาก็จะถูกเพิ่มในเรื่องของการถ่อมตนต่อสังคม และมีความเมตตาสังคม ไอ้สิ่งที่ผู้รู้จะต้องเมตตาที่สุดก็คือคนไม่รู้ศาสนา นี่ผู้รู้ผู้ที่เข้าใจศาสนาแล้วจะต้องสงสารคนพวกนี้ให้มาก ทีนี้ผมมองว่า ผู้รู้ทุกวันนี้นะครับพี่น้อง หลอกจะกินเขาอย่างเดียวเลย นะครับเดี๋ยวจะกินบุญเดี๋ยวจะกินโน่นเดี๋ยวจะกินนี่ ชาวบ้านที่เขาไม่รู้ศาสนาที่เขาเห็นผู้รู้เห็นโคมโพกสารบัญผืนหนึ่งและผ้าผืนหนึ่งแต่งตัววะเราะใส่กุรงเนี่ย เขาอยากจะเข้าไปกอดถ้าเขาเป็นผู้ชายด้วยกันเขากอดแล้วแต่เขาเป็นผู้หญิงเขากอดไม่ได้ ความที่เขาไม่รู้ศาสนาและเขาอยากจะรู้นะ เวลาเราที่เป็นผู้รู้ที่เข้าใจศาสนาเนี่ยเวลาจะเอาจากเขาจะเอาสิ่งที่ดี เพราะผมเปรียบเทียบให้พี่น้องได้รับรู้ว่า คนที่จบมาและได้ปริญญาโทปริญญาเอกมาเนี่ย ผมเปรียบเสมือนกับบุคคลที่ครอบครองน้ำใสๆเอาไว้ ครอบครองแหล่งน้ำใสๆเอาไว้ ที่ชาวบ้านไม่รู้ศาสนาอยากจะดื่มน้ำใสบ่อนี้ แต่เวลาท่านให้เขากินนะท่านไม่เอาน้ำใสในบ่อท่านเอาน้ำเลนน้ำจาให้เขากิน คือเอาเรื่องที่ไม่ใช่ศาสนาไปสอนเขาเอาเรื่องที่ไม่ใช่อิสลามที่นบีไม่ได้มีมาแล้วคุลฟาอิรอซิดีนไม่ได้มีมาเอาไปสอนเขา แสดงว่าคนพวกนี้ไม่มีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาแม้แต่เพียงนิดเดียว ถ้าเขาเข้าใจศาสนาเขาต้องถ่อมตนและเขาจะต้องเมตตาคนไม่รู้ ต่อมา วะกุลละมาซีดะฟีอามัลิฮิ ซีดะฟีคอฟิฮิวะฮัซริฮิ ทุกครั้งที่ อามันของเขาถูกเพิ่มทำแต่ความดีและหัวใจบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ มีเงินทองมากมายก่ายกองก็หมดไปในเรื่องของศาสนาของอัลลอฮ์ช่วยเด็กยะเตมหญิงไม่ช่วยเหลือทีวีที่ ทำงานศาสนาให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้รับรู้ได้รับดู เขาก็จะเพิ่มความกลัวต่ออัลลอฮ์ เพิ่มความระมัดระวังในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ มันเป็นความคิดของผมที่ผุดออกมาจากความรู้สึกของผมจริงๆการช่วยเหลืออะไรก็ช่างเนี่ย ไม่เท่ากับการช่วยเหลือทีวี โดยเฉพาะทีวียาตีมที่มี 4-5 กองทุนทำเอาไว้มีผู้บริหาร ยังไงล่ะครับ ถ้าหากว่าเด็กกำพร้าเหล่านั้น คนจนเหล่านั้นคนหาเช้ากินค่ำเหล่านั้นนะมีความเข้าใจในเรื่องของศาสนาเนี่ยโลกดุนยานี่มันจะอยู่อย่างสุขสบายรองจากอาคิเราะห์ นี่คือความรู้สึกของผมเองนะครับพี่น้องจะบอกว่าผมผิดผมก็ยอมแต่ผมรู้สึกอย่างนี้ เพราะนั้นในการช่วยทีวีในเรื่องของศาสนาจึงเป็นเรื่องใหญ่สุดๆผมยกตัวอย่างง่ายๆท่านปฏิญาณตนต่ออัลลอฮ์เลย ไม่ต้องสาบานเดี๋ยวพลาด เดือนหนึ่งฉันต้องช่วยยาตีม200เดือนหนึ่งฉันต้องช่วยยาตีม500เดือนหนึ่งฉันต้องช่วยยาตีม 1,000 ท่านบอกกับอัลลอฮ์ไว้ไม่ได้สาบานนะ และคนที่ดูยาตีมเดิมทีเขาทำบิดอะห์เดิมทีเขาทำชิริก เดิมทีเขาเป็นคนทรยศต่ออัลลอฮ์พอเขาดูยาตีมดูไปดูไปดูไปเข้าใจศาสนา และเขาก็ไปสอนผู้อื่นให้เข้าใจศาสนาเหมือนเขาคนที่บริจาคเนี่ยจะได้เท่าไหร่ครับในวันอาคิเราะห์นับไม่ถ้วน คนได้รับรู้ศาสนาเข้าใจศาสนาเนื่องจากเราช่วยเหลือบริจาคช่วยเหลือยาตีม พี่น้องครับตายก็เอาสวรรค์ไปก็แล้วกันแต่ทุกวันนี้เรากักตุนเงินทองของเราไว้ทำไม ผมยกตัวอย่าง มีคนคนหนึ่งพี่น้องครับ ทำงานราชการเนี่ยได้รับเงินเดือนเนี่ยเดือนละ 50,000 บาทถ้างานนับเป็นเงินไทยแต่เป็นคนอาหรับ 5,000 เหรียญ เขาบอกว่า หนี้สินฉันเนี่ยเยอะแยะเลยมากมายก่ายกอง และพูดกับภรรยาคุยกับภรรยาว่า น่ากลัวชีวิตของเราทั้งชีวิตเนี่ย จบชีวิตแล้วเนี่ยอาจจะใช้หนี้ยังไม่หมด แต่ว่าหัวใจก็ยังดีอยู่ พี่น้องครับยังมีความหวังอยู่กับอัลลอฮ์ อยู่มากับวันหนึ่งเขาเดินออกไปชายหาด ไปชายทะเลก็ไปเจอเพื่อน เพื่อนคนนี้เป็นคนที่มีความคิดที่ดีมาก เขาก็ปรับทุกข์ให้กับเพื่อนฟัง พี่น้องฟังนะ คนที่เข้าใจศาสนาเนี่ย ถ้าหากว่าเราใกล้ชิดเขาเนี่ยเราจะได้รับความดีจากเขามากมายก่ายกอง พี่น้องครับ คนที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวก็ไปบอกกับเพื่อนว่า ผมเนี่ยหนี้สินเยอะเหลือเกิน คิดกับภรรยาว่าอาจจบชีวิตไปทั้งคู่เนี่ยหนี้สินก็ยังค้างอยู่เพราะหนี้สินในดุนยาที่มีมนุษย์ด้วยกันอัลลอฮ์ไม่เคลียร์นะ ท่านหมดบาปของท่านแล้วแต่หนี้สินยังติดอยู่คนอื่นท่านจะต้องมารับบาปกรรมของคนอื่นเขาด้วยหนี้สินที่ติดเขาไว้ พี่น้องครับ เพื่อนคนนี้ตอบกับ เขาว่าอย่างไร เอ็งเจียดเงินมาสักเดือนละ300ดีนาร์ได้300ริยัลได้ไหม เพื่อนคนนี้ก็ถามว่าเอามาทำอะไรอ่ะเอาบริจาคไปในทางของอัลลอฮ์สิเพื่อชีวิตจะดีขึ้น คนที่เป็นหนี้สินก็บอกทำทั้งที่ฉันเป็นหนี้ทนล้นตัวเนี่ยเอาเถอะทำเถอะ เอาละ เดี๋ยวก็จะปรึกษากับภรรยาดู พอปรึกษากับภรรยาดูพี่น้องครับภรรยาก็เอาลองทำดู พี่น้องทั้งหลายครับ เขาทำอยู่ไม่ถึงปีเนี่ย เขาพูดนะเขามองเห็นทางที่จะหมดหนี้ได้ชัดเจนเลย ที่นี่เราเนี่ยพี่น้องครับ ทั้งที่มีหนี้ก็ไม่มีเงินก็มากมายก่ายกอง แต่ไม่ช่วยงานของอัลลอฮ์เลย เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ พี่น้องนบีถามไหนทรัพย์ของท่าน สิ่งที่ท่านกินไปเดี๋ยวก็ออกมาอุจจาระออกมาเป็นอุจจาระปัสสาวะ อาภรณ์ที่ท่านใช้ไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็เป็นผ้าขี้ริ้วพอเก่า แต่ไอ้สิ่งที่จะเหลือสำหรับท่านในอาคิเราะห์คือสิ่งที่ท่านบริจาคไปในทางของอัลลอฮ์ นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องรับรู้ทุกคนจะต้องตระหนัก ลูกพี่น้องคิดว่าเป็นของท่านเหรอ ภรรยาพี่น้องว่าเป็นของท่านเหรอ ทรัพย์สมบัติพี่น้องว่าเป็นของท่านเหรออสังหาริมทรัพย์ที่อัลลอฮ์ให้เจ้ามีไร่ละ 30-40 ล้านพี่น้องว่าเป็นของท่านเหรอ ถ้าท่านไม่บริจาคถ้าท่านไม่ขายแล้วไปซื้อสวรรค์ขออัลลอฮ์บริจาคด้วยใจบริสุทธิ์ซื้อสวรรค์ได้ พี่น้องครับผมมาอัพมากเลย คำพูดที่ผมจะเปล่งไปเนี่ย สำหรับคนที่มีที่ดินมากมายก่ายกอง ก็แบ่งเบิ่งให้ลูกเรียบร้อยแล้วตัวเองก็ยังครอบครองอยู่ไร่ละ 30-40 ล้านเป็น10 ไร่ถ้าท่านไม่ขายในการที่จะให้อัลลอฮ์เขายืมไปก่อนท่านเป็นคนขอพูดขอโทษนะครับพี่น้องท่านเป็นคนโง่ที่สุดพี่น้อง เลือกเอาสิ่งที่เป็นดุนยาที่เป็นเรื่องสลักหักพันแต่อาคิเราะห์ที่มันไม่ค่าเหลืออีก99ท่านไม่เคยคิดเลย ท่านเป็นคนฉลาดหรืออย่างนี้ พี่น้องทำเถอะครับ ก่อนที่วันหนึ่งจะมาถึงพวกเจ้าวันที่ไม่มีการซื้อวันที่ไม่มีการขายวันที่ไม่มีการเป็นมิตรก่อนที่วันนั้นจะมาถึงเจ้า ให้อัลลอฮ์เขายืมเป็นหนี้ไปก่อนและอัลลอฮ์จะตอบแทนให้กับท่านอย่างสมบูรณ์ที่สุดในวันที่ตกอับในชีวิตในดุนยานี้ ต่อมาพี่น้องครับ วะกุลละมาซีดะฟีอุมริฮิ นะกอซอมินฮารซิฮิ ทุกครั้ง ที่เขาถูกเพิ่มอายุให้มาก80แล้ว90แล้ว100ปีแล้ว นะ คนที่เครื่องหมายของความผาสุกเครื่องหมายของชัยชนะในดุนยาเนี่ย ทุกครั้งที่อัลลอฮ์ ได้เพิ่มให้อายุของเขาเนี่ย ยาวนาน เขาก็ จะลดน้อยในความละโมบ ละโมบน้อยลงน้อยลงน้อยลง จนกระทั่งมีที่ทางขายให้อัลลอฮ์เขายืมไป การที่ขายให้อัลลอฮ์เขายืมคืออะไร ช่วยเหลือทีวีโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการของยาตีมของเรานะมันมี 4-5 โครงการ ช่วยเหลือเด็กกำพร้าช่วยเหลือหญิงม่ายสร้างมัสยิด วันที่ท่านจบชีวิตจะเป็นวันที่ท่านดีใจสุดๆพี่น้องครับแต่คนรอบข้างร้องไห้หมดเลยเนื่องจากความดีที่ท่านปฏิบัติไว้ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ต่อมา พี่น้องครับ วะกุลละมาซีดะฟีมาลิฮิซีดะฟีบัคลิฮิ พี่น้องครับวะกุลละมาซีดะฟีมาลิฮิซีดะฟีสคออิฮิวะบะซะลิฮิ ทุกครั้ง ที่ ได้ถูกเพิ่ม ให้ได้รับกับความร่ำรวย เงินทองมากมายก่ายกอง เขาจะถูกเพิ่มในเรื่องของความใจบุญและเรื่องของการเสียสละ พี่น้อง เป็นวันมาหูก็เงี่ยฟังว่า ตรงไหนจะต้องการค่าใช้จ่ายในเรื่องของเด็กกำพร้าในเรื่องของทีวีในเรื่องของคนยากจนในเรื่องของการสร้างมัสยิดตื่นเช้ามาหูจะเงี่ยฟังเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้น วะกุลละมาซีดะฟีกัดริฮิวะญาฮิฮิซีดะฟีกอรบิฮิมินันนาส วะกอฎออิฮาวาอิจิฮิมวัตตะวาดุอิละฮุม ทุกครั้ง ที่ถูกเพิ่ม ให้เรามีอำนาจ อัลลอฮ์ให้เรามีเกียรติยศในดุนยาพี่น้องครับ เขายิ่งเพิ่มความใกล้ชิด ต่อเพื่อนมนุษย์และเป็นคนที่ทำธุระให้กับสังคม นะครับและถ่อมตนต่อสังคมที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมด้วยนี่คือสิ่งที่เราและท่านทั้งหลายจะต้องรับรู้สิ่งที่เราและท่านทั้งหลายจะต้องตระหนัก พี่น้องครับ เมื่อฟังแล้วเนี่ยพี่น้องมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ในขณะที่ท่านมีอยู่เป็นร้อยล้านในขณะที่ท่านมีอยู่เป็นพันล้านแต่ท่านเก็บเอาไว้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ถ้าเราเนี่ย เป็นบุคคลที่ลูกก็ตนี จะกินอะไรต่อมีอะไรนี่ตนีเหลือเกินกลัวจะหมด นะเรื่องของการบริจาคก็ตนีเหลือเกินแต่อยู่ในธนาคารนะร้อยล้าน ผมจะเล่าให้ฟังนะ มีคนคนหนึ่ง เขาตระหนี่เหลือเกินกับการใช้จ่ายในบ้าน กับลูกกับหลานกับภรรยาไม่อยากจะให้ แต่กับคนอื่นนี่ทุ่มทุกอย่าง เพื่อนฝูง อยู่มาวันหนึ่งพี่น้องครับ เขาเชิญเพื่อนฝูงเขาเนี่ยมาในบ้านหลายคนและทำอาหารอย่างสุดๆราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเลยแหละเลี้ยงอย่างเปรมเลย ก็มีคนคนหนึ่งที่มีมันสมองดีถามเจ้าภาพว่า โทษนะครับเฮ้ย เอ็งทำไมต้องเลี้ยงเราถึงขนาดนี้แหละไอเราก็เพื่อนเอ็งธรรมดานี่แหละ แต่ขอถามนิดนึง ลูกของท่านภรรยาของท่านหลานของท่านท่านเคยทุ่มเทกับค่าใช้จ่ายอย่างนี้ไหม เจ้าของบ้านบอกว่าไม่เคย ฉันตนีกับครอบครัว พี่น้องครับ เพื่อนคนนี้บอกกับเจ้าของทรัพย์เจ้าของอาหารที่เลี้ยงดูวันนี้อย่างปีเปรมว่า เอ็งระวังนะ ถ้าเอ็งตนีกับคนในครอบครัวถ้าเอ็งตนีกับคนใกล้ชิดเนี่ย ลูกของท่านภรรยาของท่านจะแช่งสาปท่านให้ตายเร็วๆ เพื่อเขาจะได้ผาน ไอ้มรดกที่ท่านทิ้งเอาไว้และไม่ถูกต้องในทางของอัลลอฮ์ แต่ถ้าหากว่าท่านดีกับลูกดีกับหลานดีกับภรรยาดีกับคนใกล้ชิดเนี่ย ลูกหลานของท่านภรรยาของท่านคนใกล้ชิดของท่านเนี่ย จะวิงวอนให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนและเขาจะเสียใจที่สุดในวันที่ท่านจบชีวิต พี่น้องเลือกเอาสองทาง จะให้ลูกหลานแช่งให้ตายเร็วหรือ จะให้ลูกหลานช่วยขอดุอาให้กับเราให้เราอายุมั่นขวัญยืนจะได้เป็นพ่อเป็นปู่ที่ดี จะได้บริจาคไปในทางของอัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่ผมให้ข้อคิดและก็เป็นสิ่งเตือนใจกับพี่น้องที่กำลังรับชมรายการอยู่ พี่น้องครับ ต่อมา วะอาลามาตุสซิกอวะ เครื่องหมายของความทุกข์ยากในดุนยา เครื่องหมายของความทุกข์ยากในดุนยา อันนะฮู กุลลามาซีดะฟีอิลมิฮิซีดะฟีกิบริฮิวะตีฮิ ทุกครั้ง นะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้เพิ่มความรู้ให้กับเขา เขาจะเป็นคนที่โอ้อวดและจะเป็นคนที่โอหัง พี่น้องว่ามีไหม คนที่มีความรู้ และก็โอ้อวดและก็ยิงพยองและก็ยะโสพี่น้องว่ามีไหมมี นั่นคือคนที่ไม่เข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์พี่น้องจำไว้เลย เวลาสอนก็ไม่เอากิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์มาสอน นะครับคอยที่จะหลอกสังคมคอยที่จะกินสังคมคอยที่จะกินคนไม่รู้ วะกุลละมาซีดะฟี อามาลิฮิซีดะฟีฟักริฮิวะอิฆติการิฮิลินนาส วะฮุสนุซันนิฮิบินัฟซิ ทุกครั้ง ที่ได้เพิ่มในการทำอามัลละหมาดเก่งบวชเก่ง ก็จะเพิ่มในการโอ้อวดยิงพยองและก็ดูถูกเพื่อนมนุษย์ และเข้าใจว่าตัวเองนะทำเนี่ยดีแล้ว มีเยอะครับผู้รู้อย่างนี้ ผู้รู้ที่ไม่สงสารคนไม่รู้ ก็คือผู้รู้ที่ ไม่ได้เอาสิ่งที่เป็นสัจธรรมที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์มาสอนเขา นั่นคือคนที่ไม่สงสารคนไม่รู้ วะกุลลามาซีดะฟีอุมริฮิซีดะฟีฮารซิฮิ ทุกครั้ง ที่อัลลอฮ์เพิ่มให้กับเขา อายุมั่นขวัญยืนเป็นร้อยปีเขาจะเพิ่มความละโมบหนักขึ้นหนักขึ้น ยิ่งรวยยิ่งตนียิ่งรวยยิ่งตนียิ่งรวยยิ่งตนี นี่คือสิ่งที่ มนุษย์ทุกผู้ทุกนามจะต้องเอาบทความอันนี้นะ ไปเขียนแล้วก็ให้ใครแปลแปะไว้ที่ฝา นะมันจะได้เป็นอุทาหรณ์กับลูกหลานของเรา หลังจากเราจบชีวิตไปแล้วมันได้รับกับความร่ำรวยเงินทองมากมายก่ายกอง มันจะได้ไม่เป็นบุคคลเหมือนกับที่บทความที่บรรดาผู้รู้เขาเขียนเอาไว้ วะกุลละมาซีดะฟีมาลิฮิ ซีดะฟีบัคลิฮิวะอิมซากิฮิ ทุกครั้ง นะ ที่อัลลอฮ์เพิ่มทรัพย์สมบัติของเขาให้ได้รับกับความร่ำรวย ก็ยิ่งบาคีนหนัก และก็ยิ่งตนีหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น เพราะฉะนั้นผมถึงบอกกับพี่น้องว่า โลกดุนยาเนี่ยอยู่ยาก ทำไมล่ะอยู่ยาก คนกาเฟรที่ด่าอัลลอฮ์ด่านบีอัลลอฮ์ให้รวยไหม นะ รวย คนที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ละหมาดไม่เอาซะกาตไม่ออกบวชไม่บวช อัลลอฮ์ให้รวยไหมรวยรวยมากกว่าเราอีก ทำไมล่ะผมจึงบอกว่าอยู่ยากถ้าเราไม่คิดถ้าเราไม่พิจารณาเนี่ย เราทำบิดอะห์ เราทำตะกรุด ขาย นะ เราเสกเป่าด้วยเวทมนต์ อัลลอฮ์ให้เงินทองมากมายก่ายกอง ก็เลยนึกว่าที่ทำเนี่ยถูกก็เลยทำต่อไปนี่แหละครับ คนทำบิดอะห์คนทำซิริกมันจึงเลิกยากเพราะเขาอ่านกุรอานแล้วไม่ตึกตองอ่านกุรอานแล้วไม่พิจารณาอ่านกุรอานแล้วเขาไม่วิเคราะห์ มันจึงเกิดความยากลำบากในการที่เขาจะตะบัดตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น วะกุลละมา ซีดะฟีกอดริฮีวะญาฮิฮีซีดะฟีกิบริฮีวะตีฮิฮี ทุกครั้ง ที่ อัลลอฮ์ให้เขามีอำนาจบาตรใหญ่ในดุนยา ก็จะเพิ่มความตะกับบรและจะเพิ่มความโอหังในดุนยานี้ วะฮาซิฮิอัลอุมูรุบติลามินัลลอฮ์นี่คือเรื่องราวที่เป็นการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัมติฮา นิยับตะลีบิฮาอิบาดะฮูฟะยัสตะอิดดุบิฮาอักวามุนวะยัสกอบิฮาอักวามุน และ การทดสอบอันเนี้ยเป็นการทดสอบต่อเบา นะครับว่า หลายกลุ่ม นะครับได้เลือกเอาความสุข แล้วก็หลายกลุ่ม ได้เลือกเอาการดำเนินชีวิตอย่างนี้ ดังนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เป็นหน้าที่ ที่เราและท่านทั้งหลาย จะต้องทบทวนตัวเองว่า อายุของเราเนี่ยก้าวเข้ามาถึงนี่แล้วเนี่ย เรากับอัลลอฮ์นั้นใช้ชีวิตอย่างไรบ้าง เหมือนกับที่ผม ได้บอกกับพี่น้องมาไหม นี่คือความจำเป็นกับมนุษย์ทุกคนครับวันนี้พบกันแค่นี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์